สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะที่ทีมวอลเลย์บอลสาวของไทยกลับจากการไปสร้างผลงานที่น่าประทับใจที่เมืองจีน
ครับ
แต่ดูเหมือนว่าความฮอตความเป็นที่นิยมของพวกเธอเนี้ยยังไม่สิ้นกระแสเลย
ครับเดินเดินเดินสายเยอะมากครับตอนนี้ก็คือรายการทีวีต่างๆเนี่ยจะดึงตัวนักกีฬาเนี่ยครับไปออกรายการเพื่อดึงกระแสของรายการทีวีพวกนั้นให้ให้กระเตื้องขึ้นมา
อืม นั่นน่ะสิเราก็กำลังพยายามหาโอกาสว่าถ้าเผื่อมีโอกาส
ครับ
เราอาจจะได้ชวนสาวๆอาจจะสักคนสองคนเนี้ยมาคุยกับพวกเรา
ครับก็จะน่าจะเป็นเรื่องดีมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ที่น่าสนใจแล้วก็น่าเสียดายก็คือว่าอันดับโลกของทีมสาวไทยเนี่ยตอนก่อนหน้านี้เราคาดการณ์กันว่า
จะขึ้นไปอยู่
จะเพิ่ม
อ่าใช่ครับจะขึ้นมาอยู่อันดับสิบแต่เมื่อวานมีการประกาศอย่างเป็นทางการ
ค่ะ
จากเว็บไซต์ของ เอฟ ไอ วี บี สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ
ค่ะ
ยังอยู่ที่เดิมครับอันดับสิบสองเหมือนเดิม
สิบสอง
เนื่องจากว่าจะมีการตัดคะแนนในอีเวนต์หรือว่าในในรายการชิงแชมป์พวกโอลิมปิกเวิลด์คัพอะไรพวกนี้ครับมีการตัดทอนคะแนนลงทุกปี
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปีเพราะฉะนั้นคะแนนของไทยก็จะขาดหายไปส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นพอเอามารวมกันแล้วเนี่ยครับคะแนนก็เลยยังอยู่ที่เดิมคืออันดับสิบสองน่า
อืม ค่ะ ยังเท่าเดิม อืม
น่าเสียดายมาก
ค่ะแต่ในส่วนของทีมอื่นในเอเชีย
ก็มีทั้งหล่นแล้วก็มีขึ้นมาเหมือนกันอย่างจีนก็
ค่ะ
กระโดดขึ้นไปอยู่อันดับสามแทนญี่ปุ่น
อืม
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น่าสะใจของแฟนคนไทย <laughs> หลายๆคนทีเดียวเพราะญี่ปุ่นร่วงไปอยู่อันดับห้าอย่างที่คุณจินรู้
อืมค่ะ ที่บอกว่าทีมญี่ปุ่นนี่เป็นทีมที่ถ้ามองแบบสายตาคนไทยก็บอกว่าเป็นทีมที่ทำให้ไทยเนี่ยแหละอดไปแข่งโอลิมปิก
ใช่ครับ
ค่ะก็ตอนนี้ญี่ปุ่นหล่นลงมาอันดับห้าแล้วก็จีนขึ้นไปอันดับสาม
ครับ
แล้วก็เกาหลีค่ะ
เกาหลีหล่นไปอยู่อันดับสิบห้าเหมือนกัน
อืม
คะแนนน้อยมากครับสี่สิบกว่าแต้มเองครับ
ค่ะ ก็ไทยเป็นอันดับสามของเอเชีย
ครับผม
อีกส่วนหนึ่งตอนนี้เห็นมีหลายทีมมากมีหลายชาติที่ติดต่อจะเอาสาวๆของทีมวอลเลย์ไทยเนี่ยไปแข่งที่ประเทศเขา
ครับผมก็เริ่มตั้งแต่ญี่ปุ่นก่อนเลยครับวันนั้นวันที่ไทยชนะจีนในเวิลด์กรังปรีรอบสุดท้ายที่หนิงโบก็มีข่าวดีมาเลยครับว่าญี่ปุ่นเขาต้องการสองสองคนไปเล่นก็คือหน่อง
ค่ะ อืม
คือปลื้มจิตถิ่นขาวกับอรอุมาสิทธิรักษ์ซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นมือตบทั้งคู่แต่ว่าสองคนนี้ผมคิดว่าเขาคงจะไม่ไปเนื่องจากว่ามีเสียความรู้สึกกับทีมญี่ปุ่นไปแล้วก่อนหน้านั้น
ปลื้มจิตค่ะ อืม อืม อ๋อค่ะ
และหลังจากนั้นอีก สองสาม วันก็มีข่าวดีว่าอิตาลีก็อยากจะได้อีกสองคนคือน้องปูมริกากันทองกับน้องออนออนอุมาสิทธิรักษ์ไปร่วมลีกเล่นลีกที่นั่นพร้อมกับขอตัว ผู้รับสองตัวสองคนนะครับตัวรับอิสระก็คือน้องแป้นเปียเปียนุชแป้นแป้นน้อยกับวรรณาบัวแก้วไปเล่นด้วย
อืม อืม อิตาลีเขาเคยขอให้เราไปเล่นไหมคะหรือว่าเป็นครั้งแรก
เคยครับเคยเคยไปก่อนหน้านั้นสักสองสามปีถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ค่ะ
แล้ว ล่าสุดก็คือจะมีของอาเซอร์ไบจาน
อันนี้ตื่นเต้นมาก
โอ้โหเยอะมากครับคือเอา
ค่ะ ขอทั้งทีม
เอา แปดคนเลยครับแล้วก็เสนอรายได้เยอะมากคือผู้เล่นแต่ละคนจะได้
อืมค่ะ ค่ะ
สองจุดห้า ล้านส่วนมือเซตคือนุสราต้อมคำคนเดียวรับไปสี่ล้าน
อันนี้คือต่อ
ต่อซีซั่นก็คือสามเดือนซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาจนกระทั่งถึงเมษา
น่าจะเป็นค่าตัวที่แพงที่สุดที่มีการเสนอมาไหมคะ
เท่าเท่าเท่าที่ทราบนะครับน่าจะสูงมากแต่ว่าคืออ่าสูงมากเป็นประวัติศาสตร์หรือไม่นี่คือต้องต้องไปถามตัวนักกีฬาเองว่าเคยได้สูงเท่านี้ไหมแต่ผมว่าถ้าได้ขนาดนี้เนี่ยแฟนๆก็คงจะปลื้มแล้วว่าได้สมน้ำสมเนื้อกับที่นักกีฬาได้ทุ่มเทไป
อืม อืมค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อไหร่พวกเธอจะตัดสินใจอะคะว่าตกลงจะไปที่ไหน
เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยครับทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจะเป็นตัวคนกำหนดว่า เขาจะมองจากหลายๆประเทศที่ที่ดึงดึงมาว่าต้องการผู้เล่นใครไปบ้างเนี่ยตอนนี้เรากำลังรอจากจีนอยู่ด้วยเพราะว่าเคยเคยเคยไปแข่งให้กับจีนสโมสรฟูเจียนสองคนด้วยปีที่แล้วเป็นต้องรอดูก่อนแต่ว่าจากเท่าที่สัมภาษณ์อาจารย์ชาลิตคือเรืออากาศโทชาลิตวงประเสริฐผู้อำนวยการสมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยท่านบอกว่าประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยครับ
ค่ะ อืม อืม จะรู้
จะมีรายละเอียดมาให้เราได้รู้กันว่าจะให้แต่ละคนไปเท่าไหร่แล้วก็จะเอาใครแน่นอนซึ่งก็จะต้องทำใบโอน
อืม
ให้กับนักกีฬาไปแข่งที่นั่น
อืมค่ะ
แล้วเราก็จะได้ตกลงกันทันทีเลยว่าอ่ะจะได้ไปกี่คนรับรายได้เท่าไหร่เนาะๆเท่าไหร่แน่นอน
อืมค่ะ อืมค่ะ
ถึงเดือนตุลาครับ
ค่ะ ก็ยังไงช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีรายการใหญ่ๆที่แข่งเนี่ยแต่เชื่อว่าคนไทยทุกคนก็ยังอยากที่จะติดตามความเคลื่อนไหวของทีมวอลเลย์สาวไทยอยู่
ครับ
แล้วก็สุดท้ายรอดูว่าอนาคตของพวกเธอเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนค่ะ
ครับ พรุ่งนี้ไปเจอกัน พรุ่งนี้ไปเจอกันได้ครับในรายการแฟนพันธุ์แท้ครับทั้งทีม
อืม